เป็นยังไงบ้างคะอายุมั่นขวัญยืนดูเป็นชื่อเป็นสิริมงคลมากเลย
ไอ้ เออ
ครับ ก็อ่าซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็นซีรีส์ที่ก็อยากให้ทุกคนดูแล้วแบบมีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนเหมือนกับชื่อเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
พล็อตที่มาของเรื่องมันเป็นยังไงคะ
เออ
ที่มาของเรื่องอะครับเรา เราคิดกันว่าเราจะทำซีรีส์เรื่องหนึ่งที่แบบเล่าเกี่ยวกับคนที่อายุยืนเนาะเราก็ได้ตัวละครมาตัวหนึ่งคือพัน
ทันครับ
ซึ่งเป็น
อืม เป็นแวมไพร์ครับผม
เออเป็นแวมไพร์ครับแล้วก็ แวมไพร์นี่แหละคือตัวแทนของคนที่แบบมีอายุยืนใช่ไหมมาหลายปีครับเราก็เลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยเอามาพัฒนาต่อเป็นอ่าซีรีส์แล้วก็ได้ชื่อว่าอายุมั่นขวัญยืนซึ่งก็เป็นชื่อที่แบบเรารู้สึกว่าตรงกับคอนเซปต์แล้วก็เป็นคำอวยพรที่ทุกคนน่าจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุ้นชินด้วยครับ
cast นักแสดงชุดนี้มาได้เป็นไงครับบ้างครับ
ก็เริ่มจากการ cast ตัวละครพันก่อนก็ก็ก็ได้เจอกันก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ cast กันมาเจอพันได้ตัวละครพันมาก่อนครับแล้วก็ตามมาด้วย
โยครับ
โยครับบทโยก็จะได้โอปอมาเล่นครับได้สองคนนี้มาแล้วเราก็เริ่มเริ่ม cast ตัวละคร อ่าที่เหลือทั้งหมดครับ
อย่างความน่าสนใจในในในความเป็นซีรีส์วายแล้วมันเป็นเรื่องของแวมไพร์ด้วยค่ะ เราเอามาผสมผสานมาพลิกเรื่องราวยังไงคะพี่แชมป์
อ๋อจริงๆแล้ว จริงๆแล้ว ผมอยากเล่าอ่าในมุมของความรักความสัมพันธ์แล้วก็มิตรภาพครับของของตัวละครแวมไพร์เขาจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าการเป็นแวมไพร์นี่ไม่ได้เกิดขึ้น โดยปกติเนาะ แล้วมันก็จะเป็นบุคคลที่มีอยู่น้อยถ้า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 เกิดขึ้นนะครับเรารู้สึกว่าเราอยากหยิบมุมที่ว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ได้มีการใช้ความสามารถพิเศษใดๆ การเป็นแวมไพร์ของเขาอาจจะเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่า แปลก โดดเดี่ยวจากคนอื่นนะครับแล้วก็ แล้วมันจะปรับตัวเข้าหากับมนุษย์แล้วก็คนรอบข้างเพื่อนมิตรภาพคนรู้จักยังไงอะไรเงี้ยครับ
อย่างเช่นเองล่ะคะเป็นยังไงบ้างเป็นแวมไพร์หนุ่มเลยเรื่องนี้ ต้องทำการบ้านกับตัวละครนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ เอ่อ ผมรู้สึกว่า ผมก็ทำการบ้านมา อย่างเช่น แบบว่าไปดูแวมไพร์ <chuckles> ทั้งในแบบว่า ต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยครับว่า เฮ้ย เขาจะเป็นยังไง เขาจะ keep look ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ ก็ค่อนข้างมีแอบไปทำการบ้านมาบ้างครับผม
มันมีความกดดันหรือกังวลอะไรเป็นพิเศษกับตัวละครที่เราต้องรับตัวนี้
มี ก็แอบมีความกดดันอยู่บ้างครับ อย่างเช่น แบบว่าผม ผม เตรียมหลาย ๆ คาแรกเตอร์ไปเพื่อให้แบบว่าพี่แชมป์ลองเลือกดู อะไรอย่างเงี้ยว่า เฮ้ย แบบ แบบนี้ได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
มาทางโอปอว่ากับบทบาทของเราเป็นไงคะลูก
ครับก็เป็นเรื่องแรกครับที่ได้มีโอกาส มาแสดงครับแล้วก็ สำหรับบทบาทโยก็เป็นคนที่ค่อนข้างสดใส แล้วก็มีความขี้สงสัยในตัวครับคือโยเป็นคนที่ unique คนหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นผมตัวผมเองก็เลยต้องทำการบ้านพอสมควรครับกับการแสดงเป็นโยแล้วก็เพื่อจะได้เข้าถึง character ของโยความคิดของโยครับ
พอมาเจอกับแวมไพร์หนุ่มแล้วเป็นไงคะ
โอ้ย
ก็
เป็นตาเป็นตา
มองไปทางนู้นมองทางนู้นมองกล้อง
ก็รู้สึกว่ามีความสงสัยครับว่า เก้าร้อย ปีในชีวิตของเขาเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างครับ ก็เลยอยากจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ตัวเขามากขึ้นครับ
สำหรับบทตัวละครตัวตัวนี้มีมีความยากง่ายยากง่ายมากน้อยขนาดไหนสำหรับเรา
ก็มีทั้งความยากความง่ายครับสำหรับผมก็ความง่ายก็คือโยก็มีบาง part ที่มีลักษณะคล้ายผม ส่วนความยากก็คือรู้สึกว่าจะเป็นความสดความกดดันเกี่ยวกับการแสดงในช่วงแรก ๆ มากกว่าครับ ที่ผมเองก็ใหม่ด้วย แล้วก็อาจจะต้องทำการบ้าน แล้วก็พยายามเข้าถึงตัวละครมากมากๆครับ
เดี๋ยวมาทีหลังมาภาคนี้ก่อนเลยครับน้องบอยครับกับซีรีส์เรื่องแรกของเรา
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับผม แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับ ที่เป็นอีกอีกบทบาทหนึ่งของชีวิตครับ
มาได้ยังไง
ครับผมผมก็งงเหมือนกันครับผมมาได้ยังไงครับขอบคุณพี่แชมป์ขอบคุณพี่แชมป์
อ่าแต่พี่แชมป์ชวนมาตอนพี่แชมป์ไปชวนพี่แชมป์ก็บอกว่าไง
เออเหมือนตอนแรกก็ติดต่อทางค่ายไปครับ พอได้รู้ว่าเล่นซีรีส์ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับพี่แชมป์เพราะพี่แชมป์บอกว่าไปแอบดูคอนเสิร์ตผม
อืมไปส่องมา
ไป
สองสองสามคอนเสิร์ต
ใช่ครับ โดยที่ผมไม่รู้ตัว ก็แล้วก็ได้มาเจอกับพี่แชมป์ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้ครับ
ในเรื่องเรารับบทเป็นอะไรยังไง
เอ่อชื่อว่าชินครับ เป็นเป็นหนุ่มมาดกวนแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจครับ แล้วก็อยู่กับคนรอบข้างก็จะมีแต่รอยยิ้มครับ แล้วก็มีแต่ความสุขความ happy ครับ
เราเป็นแก๊งพระเอกเลย
ใช่ครับ เป็นเพื่อนของท่าน ท่านพันครับท่านพัน
พันพัน
อาปูนบ้างลูก
ครับก็เป็นการทำงานครั้งแรกของปูนกับพี่แชมป์นะครับผมแบบว่า happy มากเลยขอบคุณนะครับที่ให้มาทำงานด้วย แล้วก็ตัว character ฉลุยนะครับที่ปูนได้รับก็ไม่ได้ไกลตัวมากจูนอินง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามากองเนี่ยสนุกทุกครั้งครับผมพี่แชมป์ไม่ดุเลยครับ happy ครับผมก็รอดูครับ
ที่บอกว่ามันจูนอะไรอย่างเงี้ยนี่ยังไงอธิบายหน่อยมันใกล้ตัวเราขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ เป็นอ่าฉลุยเนะครับจะอยู่ในกลุ่มของโยครับผมซึ่งจะทุกคนเนี่ยจะมีความสนใจในสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ชอบฟังแบบว่ารายการผีหรือว่าสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่เราสนใจอยู่แล้ว เราก็จะเข้าใจตัวละครนั้นมากขึ้นครับใช่
ข้างหลังนิดนึงค่ะเจมมานิดนึงค่ะเรายังไงคะ
สวัสดีค่ะ
สลับที่ขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ยังไงคะเรื่องนี้
อ๋อ เรื่องนี้แสดงเป็นจันจ้าค่ะ ก็พลิกบทบาทจากที่เคยเล่นมาทั้งหมดเลย ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่แชมป์จริงๆรู้จักพี่แชมป์มานานแล้วค่ะ แล้วก็เป็นงานแรกที่ได้ร่วมงาน
หลายปีนะ
สามปีแล้ว
ที่บทบาทยังไง
เออ เออเราใช้คำว่าพี่บทบาทคือยังไง
เอ่ออย่างหนูเพิ่งแสดงอีกเรื่องมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบบทหนักๆเลย ส่วนเรื่องนี้ก็จะเป็น character จันจ้า แต่ยัง spoil มากไม่ได้อยากให้ทุกคนรอติดตามดู
มันจะ relax ขึ้นจากเรื่องก่อนๆ
ยังไงดี
นิดนึงเนาะมัน
นิดนึงค่ะนิดนึง
ใช่แต่มันก็จะมีเสน่ห์ในแบบของ
ใช่
ไปไปรอดูดูว่า
อยากให้
เป็นยังไง
ใช่
ตัวละครลับนิดนึงน้องบอสได้ยังไงครับ
โอ้โหสวัสดีครับ ผมรับบทเป็นสมชายครับ
บอสตั้งหน้าหน่อย
ผมรับบทเป็นสมชายครับ
ตัวละครตัวนี้เป็นยังไงเขาบอกเนี่ยบอกว่าเป็นตัวละครลับด้วย
เอ่อจะเป็นตัวละครคล้ายๆจันจ้าครับ แต่ว่าสมชายจะเป็นคนที่เอ่อเป็นคนมุ่งมั่นมากครับ แล้วก็เขาเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วก็เรียกว่าเรียกได้ว่าเหนือการคาดเอ่อเหนือความคาดหมายครับใช่ครับ ซึ่งทำให้ผมเล่นจูนยากอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าต้องทำการบ้านเยอะมาก
แสดงว่าต้องมีความกัดกดดันพอสมควรกับตัวละครตัวนี้ในการที่เราจะหาตัวบุคลิกของเขามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ต้องทำการบ้านเยอะมากครับตัวนี้
เอาไปเอา reference มาจากไหนในการทำการบ้านไปดูอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาผู้กำกับ
ครับก็ส่วนหลักๆผมปรึกษาเอ่อปรึกษาพี่แชมป์ครับ เพราะว่าเหมือนผมอะทำการบ้านมาเยอะ แล้วก็มี character หลาย character มากครับแล้วแล้วเราก็ไปขายพี่แชมป์ว่าพี่แชมป์สรุปแล้วตัวละครตัวเนี้ย
อืม
background จริงๆแล้วมันเป็นคนยังไง
อืม
เพื่อจะให้มันตรงกับที่พี่แชมป์คิดเอาไว้ด้วยครับ
ใช่ใช่
อ่ะที่เหลือค่ะ
สาว
สาวๆที่เหลือค่ะยังไง
ขยับเข้ามาแล้วอัดเล่าตัวเองว่าเป็นยังไงอ่ะทางนู้นได้เลยลูกมาเดียวขยับ
อ่ะใครเข้ามาเลยอ่ะเข้ามาเตรียมพูดพร้อมๆกันอ่ะพูดเลย
สวัสดีค่ะ โจค่ะ
เมย์ค่ะ
ค่ะ โจค่ะรับบทเป็นผักหวานค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องจะอยู่เป็นแก๊งเพื่อนของโยอยู่ไหน โย ในแก๊งก็จะมี สี่ คนค่ะ มีมีโย มีผักหวาน มีโบวี่ แล้วก็มีฉลุยค่ะ ก็จะเป็น feel เพื่อนที่แบบคอย support เพื่อนว่าไม่ว่าโยอยากจะรู้เรื่องอะไรแบบสงสัยอะไรอยากพาไปดูก็คือพาสงสัยอะไรก็ไปดูไปสำรวจไปแบบหาคำตอบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแก๊งแบบ feel หาทำด้วยกันค่ะ
ค่ะโบวี่ค่ะรับเอ่อรับบทเป็นโบวี่ค่ะ ก็จะเป็นแก๊งเพื่อนโยเหมือนกันค่ะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะมีคนในแก๊งที่คอย shot feel นะ
ครับ
ใช่
ก็คืออยู่ตรงนั้น
ไม่ไม่เชื่อ
บางทีเวลาเราออกนอกทะเลไปก็ต้องมีคนคอยเบรกบ้างครับ
ไม่เชื่อแต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน
เออ
ค่ะ
มาค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะไมค์นะคะ รับบทเป็นแก้มใสค่ะ เป็นหนูเป็นเด็กอพาร์ตเมนต์ค่ะ ก็จะอยู่แบบรอบๆอพาร์ตเมนต์จะอยู่แบบกับพี่พานท่านพันนะคะ แล้วก็เจอแบบว่ากลุ่มแก๊งโยบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะจีน่านะคะ ก็รับบทเป็นแฟนของคนคนหนึ่งในแก๊งของเอ่อโยอะค่ะ ใช่เป็นประมาณเนี้ยค่ะ หนูเพราะว่าหนูก็ประมาณนี้ดูแค่นี้
อะไรเจ็ดสอง
สองสาว
สวัสดีค่ะ ลูกตานะคะ รับบทเป็นแยมค่ะ ก็ character ก็จะมีความน่ารักสดใส เล่นเป็นน้องสาวของพี่โยค่ะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไร
สวัสดีค่ะ ยูนิฟนะคะ รับบทเป็นเกียวซ่าค่ะ เป็นสกอยในอพาร์ตเมนต์ค่ะ
เป็นเด็กอพาร์ตเมนต์
เป็นเด็กอพาร์ตเป็นเด็กอพาร์ตเมนต์ค่ะ
แล้วแล้วแฟนเธออยู่ไหน
ฉันหนูไม่มีแฟนค่ะ
อ่ะพี่แชมป์ค่ะฝากรายการจะได้ดูกันทางไหนเมื่อไหร่
ครับอ่าซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับ จะได้ดูกันทางช่อง สาม ครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ครับ เวลา
สี่ทุ่มสี่สิบห้าค่ะทุกวันพุธ
ครับผม
ทางช่อง
ย้อนหลังไปทางวีทีวี
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง วี ที วี ครับ เวลา
ห้าทุ่มครึ่งครับ
โอเคขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ ครับ
กระจายกระจายถ่ายรูป insert ถ่ายรูป
เสิร์ชได้ครับ